ส่วนในวันนี้นะครับผมชมรมนักนิยมพระเครื่องจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกับสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย เทศบาลเมืองท่าช้าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี จัดงานมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์ พระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์ และเครื่องรางยอดนิยม โดยมีผู้นิยมสะสมพระเครื่องจากทั่วประเทศเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ เมื่อช่วงสายของวันนี้ที่ลานขนถ่ายสินค้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายธนพลกิจการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ได้เป็นประธานเปิดงานมหกรรมการประกวด การอนุรักษ์ พระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์ และเครื่องรางยอดนิยมที่ทางชมรมนักนิยมพระเครื่องจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย เทศบาลเมืองท่าช้าง และองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีจัดขึ้นท่ามกลางผู้นิยมสะสมพระเครื่องจากทั่วประเทศเข้าร่วมงาน และร่วมส่งพระเครื่องประกวดเป็นจำนวนมาก สำหรับการจัดงานมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์และเครื่องรางยอดนิยม หรืองานประกวดพระเครื่องท้องถิ่นปี 2558 จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้นิยมสะสมพระเครื่องจากทั่วประเทศได้มาแลกเปลี่ยนข้อมูลพร้อมทั้งได้ส่งพระบูชาพระเครื่องเหรียญคณาจารย์และเครื่องรางของขลังยอดนิยมที่สะสมไว้เข้าประกวดเพื่อชิงรางวัลสำหรับใบการันตีหรือใบรับรองพระในรุ่นต่างๆจากคณะกรรมการและเซียนพระชื่อดังที่สามารถไว้วางใจได้ทั้งนี้การจัดงานพระเครื่องท้องถิ่นภาคตะวันออกได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 10 แล้ว โดยที่ผ่านมาทางคณะผู้จัดการประกวดจะนำเงินรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายในการจัดงานไปใช้กิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆที่เป็นประโยชน์ อาทิ ทุนการศึกษานักเรียน ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งการประกวดแต่ละครั้งก็ได้รับความสนใจจากผู้นิยมสะสมพระเครื่องส่งพระเข้าร่วมประกวดเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้รายได้จากการจัดการประกวดพระเครื่องในครั้งนี้นายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง จะนำไปสร้างสระว่ายน้ำให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านแก้ว ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นอกจากนี้ภายในงานยังได้มีการจัดแสดงโชว์สุดยอดพระเครื่อง การออกบูธนิทรรศการพระเครื่องของภาคเอกชนด้วย ในการประกวดพระเครื่องได้มีการกำหนดประกวดพระเครื่องทั้งสิ้นกว่า 2,000 รายการ ซึ่งผู้ที่ชนะการประกวดในพระรุ่นต่างๆ ในวันนี้จะได้รับเงินรางวัลรวม 10,000 บาท พร้อมของที่ระลึก ใบประกาศนียบัตร และหนังสือที่ระลึกรวมพระยอดนิยมที่ไม่มีการจัดพิมพ์จำหน่าย หรือพิมพ์ซ้ำอีกต่อไป
ความคาดหมายนะครับพี่น้องชาวพระเครื่องนะครับต่างไหลมาจังหวัดจันทบุรีเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะห้องพักในจังหวัดจันทบุรีนะครับเต็มไม่มีที่ให้พักนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวพระเครื่องเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อคืนก็ได้คุยกับท่านอาจารย์ต้อยนะฮะท่านรองนายกสมาคมพระเครื่อง แห่งประเทศไทยนะครับท่านก็บอกว่าจะให้จันทบุรีจัดทุกปีนะครับเพราะว่าสถานที่ กว้างขวางเหมาะสมนะครับโอ่โถงนะครับจัดสะดวกสบายนะฮะท่านก็บอกว่า จะให้จัดทุกปีนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ปรึกษาท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านนายกธนพลกิจการนายกโจของเรานะครับปีหน้าท่านบอกท่านจะสร้างห้องแอร์ให้นะจัดจะได้ไม่ร้อนนะครับตรงนี้เสียอย่างเดียวที่ตรงว่าอากาศร้อนนะเพราะเรามาจัดช่วงหน้าฝนนะครับครับเราก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกโจ้นะฮะท่านธนพลกิจการนะครับที่ได้สนับสนุน สถานที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ รายได้ทั้งหมดก็ให้โรงเรียนบ้านแก้วนะครับเพื่อนำไปสร้างสระว่ายน้ำให้เด็กนักเรียนบ้านแก้วครับ